เฟือเพื่อจะซื้อมาเรียกอะไร ทำเพื่อความสุขคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสภาพการใช้งานมันก็มีมาระดับหนึ่ง แต่รถพอมันผ่านกาลเวลามาถึงจุดหนึ่งนะ มันก็ต้องเรียกว่าทำการ fitment จัดทรงใหม่ทรีทเมนต์มันใหม่เลยทั้งสีทั้งเครื่องยนต์ทั้งสภาพภายนอกภายในใช่ไหมครับบางอันหนักมากก็ตัดผุซะปะผุทำสี ทีนี้พอไหนๆก็ต้องทำใหญ่ซะแล้วเนี่ยลงทุนก็ประมาณถ้าจะทำทั้งเซ็ตทีเดียวมันก็ต้องมีหมดแหละนะแถว 4-5 หมื่นมันก็ต้องมีแต่ถ้าทยอยทำไปมันก็ไม่เท่าไหร่ทีนี้ เรียกว่า ถ้าทำแล้วส่วนใหญ่อย่างแรกเลยก็ต้องโหลดนะครับโหลดก็จะโหลดด้วยโช้คอัพโช้คโหลดหรือจะถอดแหนบก็ แล้วแต่ชอบนะใส่ล้อยางบางออฟเซ็ตลึกมากน้อยก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าล้อมันล้นออกมานอก ตัวถังรถเยอะๆนี่มันก็ผิดพรบขนส่งส่วนใหญ่เขาก็ แก้เคล็ดกันโดยไปติด คิ้วล้อเห็นไหมคุณจะเห็นว่าบางคันเนี่ยติดโป่งข้างคิ้วล้อเพื่อให้ล้อมันล้นออกมานอกซุ้มคือมันขยายฐานล้อมันก็มีข้อดีเรื่องความเกาะถนนการทรงตัวของรถยนต์ในกรณีที่วิ่งเร็ว คำว่าวิ่งเร็วในคำจำกัดความของบ้านเราก็คือตามกฎหมายกำหนดถ้าคุณเกิน90ก็เรียกว่าเร็วแล้ว นะ ถ้าคุณเกิน120มันก็เร็วเกินไปไงนะมันก็แปลความหมายแบบชาวบ้านง่ายๆอย่างนี้แหละครับนะถ้าคุณขับไม่เกินจากนั้นโอกาสที่มันจะมีปัญหามันก็น้อยใช่ไหมครับถ้าคุณขับอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ ระมัดระวังอ่ะมันก็ความเสี่ยงมันก็ต่ำนะครับผมมี แนวคิดอยู่อย่างนะ รถเนี่ยนะ ถ้าคุณขับในเมืองถ้าคุณขับซ่านะขับในเมืองเนี่ยคุณจะตายเพราะปาก <laughs> แต่ถ้าคุณขับรถนอกเมืองเนี่ยคุณจะตายเพราะคุณคึก คุณขับรถเร็วนะโป้งเดียวตายเลย ขับในเมืองส่วนใหญ่ไม่ค่อยตายหรอกครับตายเพราะปากซะส่วนใหญ่นะฮะนะอ้าวทีนี้มา ถ้าไอ้รถกระบะที่มันจะแต่งเนี่ยนะ รถไทยรถกระบะไทยเนี่ยนะ <laughs> เป็นที่รู้กันว่าเร็วที่สุดในโลก